สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยังข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ ลุงหว่างออกมาพูดถึงคนที่ให้ร้ายลุงหว่างว่าลุงหว่าง ชอบดื่มสุราต้องออกจากนาดงดอกเพราะว่า อดเหล้าไม่ได้ มิหนำซ้ำยังชวนให้ลูกสาวที่ยังอายุยังน้อยดื่มเป็นเพื่อน
ลุงหว่างไม่สบายใจไม่อยากให้ใครเอาไปทำคอนเทนต์ ดูถูกลุงหว่างน้องตอง นะ ดูถูกลุงหว่างน้องตองนะครับก็ ลุงหว่างก็คิดนะลุงหว่างก็คิด เพราะว่าน้องตองก็กำลังโตนะครับ น้องตองก็กำลังโตนะครับขนาดผมไม่ ให้น้องตองดื่มนะแบบนี้ขนาดผมไม่ได้ให้น้องตองดื่ม เขาก็ยังเอาผมเนี่ย เอาลุงหว่างนี่แหละ เอาลุงหว่างเอา ไปหาว่าร้ายนะ เอาลุงหว่างไปพูดไปว่าไปใส่ร้ายป้ายสีไปว่าให้ เสื่อมให้เสียแบบนี้ นะครับแล้วก็ใครว่าร้ายให้ผมลูกผมก็ขอให้ย้อนกลับ ไปถึงครอบครัว ของเจ้านะ ก็ขอให้ย้อนไปถึงครอบครัวของเจ้า ลุงหว่างก็จะ สาปแช่งเลยล่ะนะก็ขอให้ตกนรกบกไหม จะได้เจริญนะจะได้เจริญทำมาหากินอะไรก็ขอให้ ไม่ขึ้น นะ แล้วก็มาเข้าประเด็นกันเลยนะครับนะเดี๋ยวลุงหว่างก็จะให้พวกเจ้าทั้งหลายพวกเจ้าหูดีตาดีทั้งหลายนะปากดีทั้งหลายนะเข้ามาฟัง ชัดๆนะเข้ามาฟังให้ดีๆ นะลุงหว่างก็สุดจะทนแล้วนะ ที่เอาค่อยไปเล่นเอาพ่อไปเล่นยังไม่พอนะ ยังเอาลูกค่อยไปเล่นอีกด้วย ระวังนะระวังเวรกรรมจะตามทันครอบครัวของพวกเจ้าเด้อ มาว่าร้ายใส่ค่อยนะ พวกเจ้าน่ะมีสิทธิ์อะไรที่จะมาว่ามากล่าวร้ายใส่ค่อยแบบนี้ นะ พวกเจ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มาว่าร้ายใส่ค่อยเพื่อความสะใจของพวกเจ้าบ่ ใจของพวกเจ้าเป็นอะไร มีจิตใจวิปริตแล้วบ่ มาพูดอย่างโน้นพูดอย่างนี้โอ้ยเอาค่อยไปพูดไปทำคอนเทนต์ สิ่งที่มัน ไม่เป็นความจริง ค่อยไม่ได้เอาเด้อของพวกของมึนเมาเนี่ยค่อยบ่ได้มักเด้อ ยังหาว่าค่อยเอา ของมึนเมาไปให้ลูกค่อยดื่มค่อยกิน ค่อยรู้อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรชั่วไม่ชั่วนะค่อยรู้ อย่ามาหาใส่ร้ายกันแม่ บ่มีเวียกบ่มีงานทำบ่ฮะ ไปหาว่าคนนู้นว่าคนนี้อยู่ แล้วค่อยไปเล่นแล้วยังไม่พออีก ยังเอาลูกค่อยไปเล่นอีกไม่เว้นบ่เด็กน้อยตาดำๆตาแดงๆก็ยังไม่เว้น
ค่ะในที่สุดลุงหว่างก็ออกมาปกป้องตัวเองและออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของลูกสาวด้วยนะคะ สำหรับอีคนที่เอาลุงหว่างไปพูดเพื่อทำคอนเทนต์เพื่อหาเงินกล่าวหาว่าลุงหว่างเนี่ย ให้ลูกดื่มเบียร์เป็นเพื่อน คงจะรู้กันนะคะว่าเป็นใครพูด ก็อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละลุงหว่างก็ออกมา คือ ฟ้องศาลพระภูมิค่ะออกมาสาปแช่งเหมือนกันใครที่ให้ร้ายลุงหว่าง ก็ขอให้ร้ายนั้นมันเข้าตัวมันเอง ให้ครอบครัวมันตกนรกหมกไหมลุงหว่างไม่ต้องห่วงค่ะในใจเขาเนี่ยนรกมันอยู่ในใจเขาอยู่แล้ว ที่เขาต้องออกมาพูดอาจจะเป็นเพราะว่าผัวไม่สี เขาอาจจะแอบจ้องลุงหว่างอยู่ก็ได้นะไม่แน่นะคะเห็นลุงหว่างเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวคือผัวไม่สีผัวไม่เอาก็ออกมานั่งพูดเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจ สิ่งที่ลุงหว่างบอกว่าให้มันย้อนเข้าครอบครัวเขาเองย้อนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแทนที่ตัวเองจะดูแลลูกตัวเองดีๆกลับปล่อยให้ลูกติดการพนันออนไลน์ แต่วันๆไปสอดส่องแต่ลูกคนอื่น นี่แหละค่ะคนที่มันชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน มันเป็นเพราะว่า ตัวเองเนี่ย มีปัญหาอยู่ลึกๆแล้วก็ปิดปัญหาตัวเองด้วยการไปชี้เป้าปัญหาให้คนอื่น อันนี้เป็นอย่างนี้จริงๆสำหรับผู้หญิงคนนี้เรารู้กันอยู่ว่าใครเป็นคนออกมาพูดเรื่องนี้นะคะ ที่แย่ที่สุดก็คือว่าพอพูดแล้วก็จะมี ไอ้ผู้ชายชาติชั่วตัวอ้วนๆทั้งๆที่ตัวเองก็มีครอบครัว แต่มันชั่วมันเลวมันทุเรศขนาดที่ว่าเมียไม่ไปไหนด้วย ถ้าไปกูก็ไม่ไปข้าง จะไปเที่ยวไหนอะไรพวกมึงเข้ากันไปก่อนมึงลูก เข้ากันไปก่อน เดี๋ยวกูตามมาทีหลัง เหมือนกับกูมาคนเดียวกูไม่ได้มากับพวกมึงที่ดูแล้วกระจอก ลองคิดดูค่ะ ผู้หญิงที่นอนด้วยสืบพันธุ์กันมาจะมีลูกสองคน ยังไม่อยากยังรังเกียจไม่อยากเข้า ซีนเข้าเฟรมด้วยเนี่ย คนคนนั้นจะเป็นคนน่าเกลียดแค่ไหนไอ้ผู้ชายคนนี้ก็จะเป็นประเภทที่ว่าพอใครทำคลิปอะไรออกมาไอ้เฮี้ยนี่ก็จะดูดค่ะ ดูดคลิปแล้วก็เอามาใส่ต่ออย่างนู้นอย่างนี้แค่ลุงหว่างแต่ก่อนๆลุงหว่างจะไม่พูดอะไรแบบนี้นะ ลุงหว่างทำคลิปปกติแต่จะใส่แคปชั่น ที่บอกให้รู้ว่าความรู้สึกของตัวเองเป็นอย่างไร ก็เอาแคปชั่นของลุงหว่างเนี่ย ไปข่มขู่ว่าจะปากดี ไอ้ชาติชั่วตัวนั้นเนี่ยไอ้หมูชาติชั่วตัวนั้น เอาสิทธิ์อะไรมาข่มขู่คนอื่น แค่ตัวเองมีเงินมากกว่า ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์มากกว่าเหรอใช่หรือเปล่า สิ่งที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่ามนุษย์ไหม สิ่งที่ไอ้ชาติชั่วตัวนั้นทำเนี่ย มันเลวชาติยิ่งกว่ามนุษย์ค่ะ ออกมาด่าว่าสาวิตรีหาว่าสาวิตรีด่าว่าพ่อแม่ตัวเองทั้งที่ก่อนหน้านั้นใครเป็นคน ด่าตาชาญใครเป็นคน ด่ายายสมควร ไอ้ตาลำเอียงยายลำเอียงอะไรนั้นใครเป็นคนบัญญัติศัพท์พวกนี้ขึ้นมา แต่ตอนนี้เป็นยังไง ลูกสุดที่รักของตาชาญยายสมควรสนิทสนมกันกับไอ้อ้วนตัวนี้มากรักใคร่ชอบพอกันอี fucking ก้อยซึ่งเป็นแม่นอกไส้ของลูกชายสุดที่รักของตาชาญยายสมควร ก็ไปเลียข้างไข่ไอ้อ้วนตัวนี้ เขาด่าพ่อด่าแม่ แต่พวกคุณคบหายอมรับได้ แหกกี่จันสีด่าจันสีจันสีรับได้ แปลกไหมคะ ลุงหว่างไม่จำเป็นที่จะต้องไปสาปแช่งผู้หญิง ชั่วๆคนนั้น ให้คิดเสียว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้รับการสั่งสอนจากพ่อแม่ พ่อแม่ปล่อยปละละเลยในการที่จะอบรมสั่งสอนลูกลุงหว่าง เอาเวลาไปอบรมสั่งสอนดูแลลูกตัวเองไม่ต้องไปสาปแช่งผู้หญิงคนนี้เพราะความผิดมันไม่ได้เป็นของเขาแต่ความผิดเป็นของพ่อแม่เขา ที่ไม่รู้จักอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีให้เป็นมนุษย์ สักแต่เอากันจิ้มกันมีลูกขึ้นมาแล้วก็ไม่มีเวลาสั่งสอน ถ้าเป็นลูกชายก็ส่งไปให้วัด ส่งไปให้พระเลี้ยงไม่ต้องเปลืองข้าวเปลืองน้ำได้เรียนฟรี อันนี้เป็นความคิดของพ่อแม่ของคนพวกนี้ มีลูกเยอะๆจะได้เอาลูกมาช่วยงานแต่ไม่ได้สอนอย่างอื่น ไม่ได้สอนอะไรอย่างอื่นว่าความเป็นมนุษย์เขาเป็นกันอย่างไร ความเป็นคน จะอยู่อย่างไรถึงจะได้ชื่อว่าเป็นคน จะอยู่อย่างไรเป็นพลเมืองดีในสังคม สอนแต่ให้ทุกคนแข่งแย่งชิงดีกัน ใครหาได้มากคนนั้นเก่ง เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็จะทำทุกอย่าง ตามที่พ่อแม่สั่งสอนมาคือเงินเป็นพระเจ้า คอนเทนต์ตอนนี้คืออะไรด่าคนอื่น ใครมีประเด็นขึ้นมา ก็เอามานั่งด่าเขา ขอให้ได้เงินและแม่ก็จะดีใจแม่ก็จะมีความสุขขอให้ลูกชายพูดหยาบๆพูดถึงเรื่องเครื่องเพศ ไอ้หีหีควยควยอะไรเนี่ยพอพูดมาแล้วโอ้โหแม่นี่นั่งเฮ แม่นี่ สนุกมากมันเป็นเรื่องที่โอ้โหฟังแล้วลูกกูเก่งจังเลยโอ้โหหยาบได้ขนาดนี้ลูกกูหนิงลูกกูชั้นเยี่ยมจริงๆเขาสั่งสอนกันมาแบบนี้ค่ะลุงหว่าง เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาไป โต้ตอบอะไรพวกนี้เลย ถ้าอยากจะโต้ตอบเอาเรื่องมันตามกฎหมายดีกว่าค่ะนะบอกเลย คนพวกนี้ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาแม่มันก็เหมือนกันไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ต้องให้เจอกับตัวเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกมันจะได้หลั่งน้ำตาแล้วล่ะค่ะลุงหว่าง พรุ่งนี้พวกมันจะได้หลั่งน้ำตาทั้งโคตรเงาสักหลาดตระกูลพวกมันนั่นแหละ เดี๋ยวจะได้เห็นน้ำตาพวกมัน แต่งานนี้บอกเลยนะคะ พรุ่งนี้ต่อให้กราบตีน ต่อให้เอาเงินไปกองเอาขันห้าไปกราบไม่ใช่กราบเฉพาะไอ้ไหล ไอ้คนเป็นบุพการีกราบด้วย หวังจะกดดันก็ไม่มีผลค่ะ พรุ่งนี้ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามข้อกฎหมาย ให้โลกได้รู้สักทีว่าไอ้คนคนนี้ ควรจะหยุด การทำมาหากินด้วยการใช้ความหยาบคายด่าทอคนอื่น พอได้แล้ว ด่าพี่สาวมาแล้วกี่คน หาเรื่องหาราวด่าคนนั้นคนนี้มาแล้วกี่คน พ่อแม่เคยห้ามไหม ทั้งที่ส่งลูกไปอยู่กับวัด ไม่ได้ขัดเกลาจิตใจเลยหรือ เพราะอะไรคะ มันไม่เกี่ยวกับการเลี้ยงดูมันเกี่ยวกับการสืบสันดานเขาสืบสันดานมาจากใคร ก็ได้สันดานนั้นที่สำแดงอยู่ทุกวันนี้ก็คือสันดานที่สืบมาจากบุพการีนั่นแหละค่ะ